เป็นช่องสุขภาพดีด้วย วันนี้นะคะเราก็มานะคะช่วยทำให้ทุกท่านสุขภาพดีกับอาจารย์วิเชียรอยู่เกตนะคะ อาจารย์เป็นคุณหมอพญาลมซึ่งจะรู้ว่าตรงไหนนะคะที่ป่วยอยู่ตรงไหนที่สามารถรักษาได้ป่วยเป็นอะไร อาจารย์ของเราช่วยได้ และเดี๋ยวเราจะ
อยู่ทางด้านไหนครับมีไหมฮะยกมือขึ้นครับครับเดี๋ยวผมจะ เป็นครั้งแรกลองเดินนิดนึงนะจะได้แข็งแรงนะครับขอบคุณแม่คุณ
แม่จับแม่จับแม่เชื่อหนู
นะ นิดนึงอ่ะ
แม่จับแม่ได้แม่
ลองนิด น้องผู้ชายแม่คุณเดินนิดนึงสาม พอแล้วครับ
โอเคคะ
ลองสักครั้งนะคะเป็นวันแรกนะครับจะได้เดินได้อันนี้เจ้ากรรมนายเวรถอยห่างออกจากกายจากจิตแล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปึ๊บ
เอ๊ะ
เดี๋ยวค่อยๆเดินไม่ต้องจับนะ
เห็นไหม
ด้วยอำนาจจิตพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้า
คุณแม่คุณแม่ต้องหายค่ะ วันนี้เรามีบุญเรามีบุญด้วยกัน
อ่ะนะไม่ต้องรอคอยรายการนู้นรายการนี้
เราต้องมีบุญด้วยกันแม่
อ่ะค่อยๆถ้าไม่เหนื่อย
แล้วก็ห้ามบอกว่าคิวไม่ว่างนะได้ข่าวว่าคิวยาวเหลือเกิน เนี่ย
กลัวไม่มีคิว
เขาบอกคิวยาวมากก็เลยเบื่อ
อายุเท่าไหร่
85
นะ85ถึงไหมเนี่ย
ถึง
85แล้วเหรอลุกขี้ว่าได้เปล่าเนี่ย
ก็เรียก ได้
ได้
เรียกผู้สูงอายุ
สาวๆของสวยแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะใช่สาวๆของสวยไม่ยอมถอดหมวกกันเลย
จะรออาจารย์เขาไม่ยอมแต่งงาน
เหรอ ไหนลองดูสาวโสดหน่อยดิ เนี่ยเคยมีสามีป่ะ
ไม่พี่ยุแล้วบอกว่าไม่คิดบวชไม่พูดมาทั้งหมดนี่บวชหมดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูให้หน่อยนะว่าวิ่งหรือยังนะเนี่ย
นี่เป็นเรื่องแปลกจริงนะเนี่ยสัมผัสดูแล้วเนี่ยแสดงว่าไม่เคยมีผัว
ครับ
ตีบครับ
ตีบตั้งแต่
คุณลุงชื่ออะไรคะ
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อสำราญครับ
มาจากไหนคะ
มาจากรังสิตครับ
มาจากรังสิตนะคะ
ห้องหนึ่ง
คลองหนึ่ง
อันนี้ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของความดันและเส้นเลือดในสมองตีบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตีบเฉียบพลัน
ค่ะ
เลยเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะแล้วมีอันอื่นร่วมด้วยไหมคะอาจารย์
โรคเดียว
โรคเดียวนะ
แล้วเวลาจะพูดไม่ชัดพูดไม่ได้ กินข้าวจะช้อนนี่จะเข้าปากไม่ได้
ค่ะ
จะมือสั่นลองสาธิตการกินโดยไม่รักษาก่อนสิครับลองทำท่าเหมือนกินข้าวดิครับข้างนู้นดิครับ
ข้างนู้น
โอเคไม่เข้าปากนะ
ไม่เข้าครับ
ได้ครับ
ล้างหน้ายังไม่ได้ครับ
คุณลุงวางไว้ก่อนนะครับ สมองซีกนี้นะครับซีกนี้ถูกทำลายไปส่วนหนึ่งนะครับ สมองตีบนิดนึงนะครับ แล้วลุงพบแพทย์ไหมมียาไหม
นี่ครับ
เบบี้แอสไพรินหรือตัวไหน หรือซิเมก
ผมไม่รู้จักครับ
เหรอ
คือก็
มียาติดมาด้วยไหมขอดูยานิดนึงด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ว่าเขาให้แอสไพรินมาด้วยหรือเปล่า เนี่ยคุณลุงจับตรงนี้ดูเนี่ยที่มันตีบเนี่ยกะโหลกจะยุบลงไปเป็นร่องเนี่ยเหมือนแผ่นดินแตกตรงนี้เห็นไหมลุงเห็นไหม
ครับ
เนี่ยยาวนิ้วกว่าเนี่ย
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะอุดตรงนี้ให้นะจะสมานให้ เดี๋ยวคุณลุงจะทานข้าวได้ตามปกติและลุกได้เลยนะครับ
ครับ อย่ากินข้าวมันจะติดไป
ครับเดี๋ยวจะหายลุง
ลูกกระดูก
คุณลุงยกแขนข้างนี้ได้เลย เหยียดได้เลยครับเหยียดนิ้วได้
ได้
อ้าวละครับแล้วทางนี้ข้างนู้นทำท่ากินข้าวได้เลยครับเงี้ยวเรียบร้อยครับนะฮะโอเคแล้วเหลือการลุกใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนะลุง
ปวดหลังเลยครับ
ผมรู้ว่าลุงปวดหลังอยู่แล้ว อ้าวทางนี้เหยียดเท้าไปได้เลยครับ เหยียดเท้าได้เลยครับสองข้างยกได้เลยครับทีนี้อ้าวผม
เหยียดยืดเลยค่ะ
เดี๋ยวผมปรับสมองให้นิดนึงคุณลุงยกได้เลยครับ ข้างนี้ยกได้เลยครับท่านี้ลุงลุกเดินได้แล้วครับหา walker อันหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวต้องใช้ walker ก่อน
เดี๋ยวต้องพับเพียบนะคะพับเพียบนะคะ พับเพียบแล้วค่อยลุก
น้องๆผู้ชายขอ walker นิดนึง
ค่อยดันตัวขึ้น
ลุกยังไงลุกยังไงเข้าข้างเข้าข้างแล้วก็แน่แน่ถูกต้องแล้วก็ส่งตัวขึ้น ครับ แล้วเดิน
ดีดีครับดีดีเยอะดีเยอะ
ตอนนี้ยกแขนได้เลยครับ หมดเวรหมดกรรมนะวันนี้อย่าลืมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะ
ครับผม
บอกว่าไม่ต้องใช้ซะแล้วเขาบอกดีก็
เราใช้แล้ว
อ้าวลองเดิน
ผมมีอยู่
ลองเดินดิเดินโชว์ดิ
ลองเดินแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะ
แขนลงครับ
ได้ไหมคะ
ค่อยๆเดินมั่นใจว่าเดินได้ โอเค ค่อยๆก้าวต้องหัดเดินทุกวันนะ
ครับ
โอเควันนี้รู้สึกดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นเยอะ
สัมภาษณ์พิธีกรคนสวยหน่อย
ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ดีขึ้นเยอะครับ
คือเราลองไม่ใช้ตัว
ต้องลดความใจน้อยลงแล้วก็ลดความใจร้อนลงนะครับ แล้วก็ <laughs> สวดมนต์ไหว้พระเอาล่ะทีนี้ขยับได้พอต้องหน่อยไหมวันนี้นะครับจะได้หมดทุกข์หมดโศกเนาะ เดินให้ดูเลยเดินให้สื่อมวลชนดูหน่อยขยับแขนได้แล้วแขนได้
ปกติใช้ไม้เท้าไหมคะ
ปกติเดินไม่ได้
อ๋อปกติเดินไม่ได้เลยเหรอคะ ต้องใช้ไม้
ต้องใช้ไม้เท้าเอาวันนี้ไม่ต้องแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดไม่ใช้ล่ะคะเดินนานก็เหนื่อย
เกิดจากวิเชียรรักษาแล้วไม่ต้องใช้แล้วครับ
เดินนานก็เหนื่อย ยืดมันเลยค่ะยืด เท้าไปเลย
มีซีกเดียว
ซีกเดียว
ครับ
ก่อนเป็นมีอาการวูบไหม เดินเดินอยู่วูบลงไปเลยไหม
ผมลมครับ
ล้ม เป็นอัมพฤกษ์
38ครับ
38แล้วนี่เท่าไหร่แล้ว
โอ้
38 48นี่มันตั้ง10
ปี
กว่าปีนะ
10 กว่าปีแล้ว
15 ปีแล้วเดินได้ไหม เดินได้แต่แกว่ง
เอาไม่เท่าครับ
ต้องใช้ไม้เท้านะครับนี่ตั้งแต่ปี38เดี๋ยวถึงเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
เจอหมอที่โรงพยาบาล
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอ็มมาตมาเยอะตโมภาษาสาเยอะสาเยอะสาเป็นภาษาตามภาษาหนังของบุคคลคนนี้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่พิจิตรจิตจิตในกายของบุคคลคนนี้นับแต่วินาทีนี้ไปขอเกิดจงหายห่างจากกายจากจิตของบุคคลคนนี้จะได้รับรู้สึกสบายมาก อันนี้คุณลุงค่อยๆขยับแขนได้เลยครับ แขนสองข้างจะเท่ากันแล้วเกือบจะเท่ากันจะได้มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันด้วยนะโมพุทธายะมาเอา เอาละลุงค่อยๆตรงแล้วนะไม่จะไม่เป็นไร โอเค
ลองดูนะคะ
ค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินนะ
เหยียดตัวนิดนึง
ถ้าไม่ก้มปวดสะโพก
ใช่เดี๋ยวผมปรับให้นิดนึงนะฮะ คุณลุงมองอะไรสักอย่างหนึ่ง
มองนี่ไหมคะ
อันนี้ชัดไหม ตอนนี้มัวไหมมัวบอกมัวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะปรับให้ชัดอีกนิดนึง เดี๋ยวคุณลุงมอง ตอนนี้ภาพชัดขึ้นไหมจีนเขาเรียกว่าชิจะกอดตรงนี้2เล่มและตรงบริเวณหางคิ้วนี่ตรงนี้อีก2เล่มนะครับเหมือนการฝังเข็มเลย
อืม
แต่ว่าเราใช้พลังจิตที่ฝ่ามือเราที่เราฝึกสมาธิ เหมือนตำแหน่งเดียวกันกับที่ฝังเข็ม แล้วก็จุดจับ